เราพูดถึงเรื่องออกแบบอะเราอยากให้ลูกค้าแชร์ไอเดียให้กับเราด้วย เหมือนคิดด้วยกันเนาะเพราะว่าในมุมของคนออกแบบเขาก็จะวางระบบหรือว่าวางทุกอย่างตามที่ลูกค้าบีฟมา ถ้าสมมติว่าผมเป็นลูกค้าเองผมมาคุยกับพี่เบนซ์มาคุยกับพี่ปองอย่างเงี้ยสามารถแก้แบบหรือว่าแชร์ไอเดียด้วยกันได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ จริง ๆ เรา เราต้องการให้ลูกค้าแชร์กับเรามากกว่า เพราะว่าสิ่งที่ออกมามันจะไม่ได้ออกมาจากดีไซเนอร์คนเดียว
ครับ
มันคือความพึงพอใจของลูกค้าด้วย เมื่อมันออกมาร่วมกันนะ ทุกอย่างมัน มันจะโอเคมากกว่าไอเดียของดีไซเนอร์คนเดียว
ก็เลยอยากให้เขาแชร์ไอเดียกับเราแล้วก็มันจะได้ไม่เกิดปัญหาในครั้งต่อๆไปหรือว่าในการทำงานแหละผมว่าเพราะว่าเมื่อไหร่เรา final แบบได้แล้วอะมันเกี่ยวกับอีกหลายอย่างเลยเนาะถ้าสมมุติว่าเราทำร้านอย่างเงี้ยพอแบบเสร็จเราต้องส่งทางห้างด้วยครับ
ถูกต้องครับ
ก่อนที่ห้างจะ approve แบบมาก่อนที่เราจะสามารถเริ่มก่อสร้างได้มันต้องเสร็จตั้งแต่แบบก่อนแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะทำงานขั้นต่อไปได้ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่ามาแก้แบบเอาหน้างานเลยเคยเจอไหมครับ
เคยเจอครับ เคยเจอเลยคือเรา
<chuckles>
เราก็เลย set process ว่า ถ้าไม่อนุมัติในส่วนรูปแบบให้เห็นชัดก่อนเนี่ย เราจะไม่ขึ้นงาน เพราะว่าถ้าเกิดเรารีบขึ้นงานไป สุดท้ายเราต้องมานั่งแก้อยู่ดี เพราะเราเจอบ่อย
ครับ อืม